Okay, I'm coming down and check now.
Hierdie kan nie oopgaan as ek dit oop is nie.
Right.
Jy kan lig.
Ja.
Uh, I haven't got the keys, only the one in the back here. Is it open in the back? This tank is a very good tank.
อันนี้
Yeah, where's that guy's papers? Yeah,
You happy? You wanna buy?
very nice.
We buy นะ
Yeah, I want to see if my fishing rod goes inside. one point eight meters, we'll go measure it now. If not, I will put them on top. But it looks good.
โอเค Yeah, look good. เอาค่ะ เอามาดูแล้วชอบชอบมาก
So at, at
มารับเทรลเลอร์นะคะ วันนี้ท่านผู้ชม รับเทรลเลอร์ตัวใหม่นะคะ เยอะ
Please,
วันนี้ก็มารับเทรลเลอร์นะคะท่านผู้ชมกำลังขนของเจ้าของเก่าออกนะคะ ก็เป็นเพื่อนของแมทธิวนะคะพี่ก็ขนของออกไปนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับพวกเต็นท์พวก camping อุปกรณ์ camping ตกปลานะคะ วันนี้พี่ก็จะเอาของกลับบ้านค่ะท่านผู้ชม ได้ของใหม่นะคะ ตัวเก่าพี่ก็มีนะคะ พี่ก็ขายออกทิ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ของพี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ตัวเก่าของพี่นะคะ ท่านผู้ชม พี่ก็จะขายอีเกออก <laughs> ก็จะได้ตัวใหม่ที่สวยแล้วก็น่ารักนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ทิ้งไปนะคะ ใช้มานานหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนตัวใหม่ที่ดูดีสวยน่ารักกว่าเดิมนะคะ อะไรที่เป็นแก่ๆเฒ่าๆแล้วก็เอาออกไปนะคะท่านผู้ชม อ่าอย่างนั้นนะคะ ของใหม่ย่อมดีกว่านะคะท่านผู้ชม มันนานแล้วมันไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็ขายทิ้งนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะท่านผู้ชมนี่ก็สำหรับ camping นะคะ เก็บอุปกรณ์นั่นโน่นนี่นะคะ ก็เต็นท์อยู่ข้างบนอันนี้ขายออกนะคะ
Happy, happy. What?
<laughs> Let's go my new one <laughs> เป็นไงคะผู้ชมมารับของนะคะวันนี้ไปค่ะไปได้ของใหม่อีกแล้วค่ะเทรลเลอร์ไว้ camping นะคะ อุปกรณ์โน่นนั่นนี่ก็ยัดใส่เข้าไปเลยนะคะ
It's going to be easier to bring the car.
สวยใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตัวเก่าของพี่ก็มีนะคะ แต่ก็จะขายออกนะคะ อันใหม่ดีกว่านะคะ สวยดีค่ะ
This was off.
ค่ะ จุดไหนไม่สวยก็ซ่อมแซมได้นะคะ ต่อเติมเขาได้นะคะ
Maar hulle se lisensie geldig.
กำลังจะลากกลับบ้านนะคะท่านผู้ชม เป็นไงเทรลเลอร์ตัวใหม่ของพี่คัญญา เอาไว้ camping นะคะ ใส่อุปกรณ์หลายๆอย่าง ไป camping ตกปลานะคะ เสียกระตังอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม สามีเห็นอะไรซื้อหมดเลยนะคะ ผิดไม่ได้ค่ะซื้อค่ะ วันนี้ก็ได้ราคาดีอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นของเพื่อนเขาเนาะเขาไม่ใช้แล้วเขาได้ตัวใหม่มาเขาก็ขายออกให้พี่เนาะกำลังออกจากเต็นท์นะคะท่านผู้ชมฟูนะลดราคาค่ะ แล้ว
Okay, let's turn them this way.
อืม Yay, new one. Thank you, color for new trailer for me.
I'm very happy.
I'm very happy too. ขอบคุณค่ะสำหรับเทรลเลอร์ตัว ใหม่
I kept that tent. It's a small little tent. So if we want to run away for a night or something.
Is it? He sell เหรอ love?
He said yesterday he wants to sell it.
And you get now?
So I said, uh, I'll think about it. No, yeah, yeah, I get it.
Uh, okay. มีฟ้าฝนนะคะท่านผู้ชมวันนี้ นอกจากพี่คัญญาจะได้เทรลเลอร์ใหม่แล้วพี่คัญญาก็ได้เรือใหม่ด้วยนะคะ ก็ไม่เชิงว่าใหม่นะคะ ก็ เป็นของฝนตกแล้วค่ะ
Kom mama.
ฝน
Trailer and boat.
Yeah, together, that's why I say ก็เป็นของจากเพื่อนที่เขาไม่เอาแล้วนะคะ พี่ก็ตะเวนซื้อของไว้ใช้เนาะช่วงโควิดอะไรอะไรก็ถูกนะคะท่านผู้ชมเป็นจังหวะที่เราจะอ่าซื้อได้เนาะฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว น้ำจะเต็มเรือไหมคะเนี่ยฮะ